วันนี้นำวิธีการตรวจเช็ค
ตัวนี้แทงไฟนะครับ
เค เอส สาม เอ็ม มาฝากกับเพื่อนๆทุกคนครับหลังจากที่เราได้ทำการเช็คดูแล้วใบนี้
ไฟเข้า
มีชิปที่ช็อตอยู่ ผมพาทุกคนมาดูวิธีการหาชิปช็อตซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่ต
มาดูตัวไหน ตัวซูม
้องยกชิปมั่วๆนะครับ
ตัวนี้จะเป็น
เรามีหลักการในการ
ตัวช็อตตัวนี้
หาลูกค้าทุกคน
นี่จะเป็นหาชิป
มั่นใจได้ว่าส่งเครื่องมาให้เราแล้ว
ว่า
เครื่องของท่านจะไม่โดนยำ
เราก็ดูชิปตัวไหน
จะไม่ได้ยกมั่วที่เห็นอยู่เป็นการใช้กล้องอินฟราเรดในการจับหาความร้อนนะครับว่า
เครื่องนี้มีไฟ สังเกตได้เลย
เม็ดไหนที่เกิดความร้อน เห็นจุดหลายๆจุดไหมครับจุดหลายจุดสีแดงไม่ใช่ว่า
เป็นตัวบน
ตัวชิปเสียนะครับ
ร้อนอยู่
เป็นการสะท้อนของ
ตัวล่าง
หลอดไฟนะครับกับรูน็อตสีทองนะฮะ
จุดตัวนี้คือ
จะเห็นอยู่หนึ่งจุดด้านบนนะครับ เป็นชิปที่มีความร้อน ซึ่งชิปตัวนี้เป็นชิปที่เสียนะครับ
สะท้อนหลอด
ถามว่าเอ้า ตอนที่เราแทงไฟเข้าไปยังไง มันก็ต้องร้อนอยู่แล้วนี่เพราะว่ามันเป็นการทำงานของชิปถูกต้องครับ
ตัวล่างมันจะ
แต่ว่าชิปไหนที่มันช็อตอยู่นั่นหมายความว่าความต้านทานในการนำไฟฟ้าก็คือมันน้อยมากเวลาเราจ่ายไฟเข้าไป
ตัวนี้คือ สะท้อนหลอด
ไฟเนี่ยจะวิ่งไปหาความต้านทานน้อยเสมอ ซึ่งทำให้เม็ดนั้นน่ะ
ตัวล่าง
เกิดความร้อนมากกว่าเม็ดอื่นๆที่อยู่ในลายเดียวกัน